นึกว่าไม่วิซาผักแล้วนะคนนี้มาสอนกินไข่โดยไม่เปลืองน้ำปลานะคะ ก็มีที่อย่างนี้หนึ่งไข่ค่ะ
วิธีปอกไข่ก่อน
วิธีปอกไข่นะคะปอกไข่เนียนๆค่ะอย่าให้เป็นผิวครูครูครูขระและครูขระแล้วค่ะ
นะ หันมาเร็วหันไป
นะคะ
จะได้เดี๋ยว
ก็ อ๋อ
โอ๊ยเขาไม่ต้องมาวิธีนี้มาทำอ่ะอยากให้เราร้องไห้เหรอ
อ๋อ ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
นะคะ
เร็ว
จันไม่ลา นะคะก็ ก็ปอกไข่นะคะปอกก็เรียบร้อยนะคะปอกให้สะอาดนะคะ
โอ้แน่นอนกับใครบอกใครไม่สะอาดหรอมึงบ้าไหม
ไข่ดำเอาไข่ดำค่ะ นะคะก็น้ำเปล่าค่ะน้ำเปล่านะคะน้ำเปล่าดูน้ำเปล่าเลยค่ะ นะคะ
เอาอีเม
เห็นนะคะน้ำเปล่าน้ำเปล่าแท้ๆนะคะ แล้วกินเลยค่ะ
ลูกเขาสกปรก ไม่กินทั้งลูกอ่ะ ให้บัวกินทั้งลูกอ่ะอะไรกัน
เรา เรากินแบบอร่อยอัตโนมัติค่ะ นะคะ โอ้โหค่ะ
<laughs>
โอ้โหว่าให้เนียนๆนะคะ แม่ไข่ยัง <coughs> ไข่ไข่ยังจะแข็งยังไงใช่ไหมคะดื่มน้ำค่ะ
ข้างอยู่ในข้อ
กินต่อค่ะ
ติดที่เหงือกคือเขาเรียกไป
นิดเหงือกค่ะนิดเหงือกค่ะเดี๋ยวนึงนะคะ ตามร่องฟันด้วยค่ะ
เยอะ
นะคะก็พอกินเสร็จนะคะกินน้ำต่อค่ะ
แย่
I'm sorry ค่ะ
มึงคายออกมาเร็วเสียได้ เบิร์กินยังไงไปเบิร์กิน
ฮะ นี่เมื่อกี้นะอ๋อหนึ่งสองสาม
ไข่ดังค่ะ
เอ้า
อุ้ย ไข่แดงยังกินได้
มาประชาชนนู่นเลยประชาชนนู่น
ยังกินได้ไข่แดงยังกินได้เลย
ประชาชนนู่นเลย
อย่าได้อย่าได้
มึงกินเลยใช่ไหมไข่ดังค่ะได้ผัวได้ผัวผัวกูเอามึงกินเลิกกันเลยมั้ยเลิกกันเดี๋ยว
เบื่อ กินไม่ได้
เกี่ยวกัน
กินไม่ได้ แย่
โอ้ยบอกแล้วเนี่ย
ไม่อยากอยากได้น้ำปลา
เองดู ก็ไม่บ่ายนะก็นี้สกปรกหมดแล้วดูโต๊ะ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  บายบายนะเอาเอาใครใครใคร อีโบเออเอา อีโบ อย่า
ทำไมพูด
เอาล้านน้ำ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 
ทำไมพูดแบบนี้ พูดทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
อีโบอีโบมันชอบทำร้ายตัวเองมันชอบร้องอ่านสนใจ แค่นี้แค่นี้นี่แก้ม มันชอบร้องอ่านสนใจ อ๋อเหรอ คนบ้าอะไรก็ไม่รู้ ไอ้ผู้ชาย
ไหนดูดิ
แค่นี้แค่นี้